มีคำว่าหำหอมเลยครับ
ฮะ
คำว่าหำหอมเลยครับ
หำหอม
ครับ
เออ
หำหอมนี่นะหำอีหลีนี่นะ นี่นะ
หำหอม
นี่นะครับ กดเลยนะครับ นะ ดำๆเลย
เอออัน
ตอนนี้เรากำลังมา ไปกินก๋วยเตี๋ยว แต่ดันมากินโปรโมทเพจอีกคักอีหลีปะ
เขาหำหอม
หนังครับหนัง
หนัง
ทำยูทูบเบอร์ลูกหลานแถวนี้ครับเขาทำก็เลยฝากช่วยแชร์ลูกหลานหน่อยอย่างเงี้ย
ค่ะ
ฝากติดตามแน่อย่างเงี้ย ไปช่วยลูกหลาน
ทำหอมเนี่ย
ทำหอมเลยครับเป็นหนังเลยครับ
หำหอมอีก อืม
ออกมาเป็นหนังแล้วก็เป็นเพลงอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย
มาเก็บตรงนี้ก่อน
เพลงไทยบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่เก็บเอง
ตอนนี้ยังไม่ออกกำลังอยู่ในช่วงตัดต่ออยู่ครับ
ถ่ายเสร็จ
ครับ
อ๋อ
แล้วแต่ตัดต่ออยู่
ใช่ครับอยู่ในช่วงตัดต่อ
โอเคค่ะ ตัวอย่าง อันนี้ตัวอย่าง
ในนั้นนะครับเมื่อวาน ลูกหลานแถวนี้หมดเลยครับน้องกีนางรองนี่ครับโคราช
เออค่ะ
โคราชเลย
เออรู้จักทำอย่างเงี้ย
พาเด็กๆไปทำขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ไป
โอ้วายแล้วทำไมมันเล่นสายพินนี่เดนี่เดของแถมมาแล้วเด เออลืมซื้อพี่ต่ายเออซื้อพี่ต่าย ว่าอยู่ทำไมมันมาเล่นพีรีฟูแล้วเรามีลายพิน